บทลงโทษของคนที่กระทำชั่วกระทำบาปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมันญาอะบิสซัยยิอะฮ์ฟะกุบบัตฮุจูอุฮุมฟินนาร ฟะฮันตุจซาวนะอิลลามากุนตุมตะอ์มะลูน และผู้ใดที่นำมาซึ่งความชั่ว นั่นหมายถึงว่าสิ่งใดก็ตามที่เขาได้กระทำความผิดกระทำชีริกหรือเขาไม่มีความดีติดตัวมาเลยเนี่ยใบหน้าของพวกเขาจะถูกโยนกลิ้งลงไปในไฟนรก พวกเจ้าจะไม่ถูกตอบแทนใดๆเลยนอกจากสิ่งที่พวกเจ้าได้ปฏิบัติเอาไว้ท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันว่าใครก็แล้วแต่ ที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺปฏิเสธต่ออัลลอฮฺ ไม่มีความดีติดตัวมาเลยใบหน้าของพวกเขาจะถูกโยนกลิ้งลงไปในกองไฟนรกและจะไม่มีสิ่งใดเป็นการตอบแทนสำหรับพวกเขานอกจากความชั่วและบทลงโทษที่เขาจะได้รับในวันนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาได้รับในวัน